Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินใกล้จุดแลนด์มาร์คตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินมีอยู่2แปลงติดกันค่ะ เนื้อที่ตามโฉนดแปลงละ1ไร่ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะคอนกรีตกว้างถึง6เมตร รูปแปลงที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าจะเป็นด้านยาว ยาวต่อแปลงอยู่ที่ประมาณ 49-50 เมตรกันเลยค่ะ ด้านกว้างประมาณ 28-36 เมตร ภายในที่ดินมีไม้ป่าหลากหลายชนิดค่ะ ปลูกไว้เต็มพื้นที่ ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไปแล้วต้องการให้เจ้าของเคลียร์ที่ดินนะคะ ก็สามารถที่จะเคลียร์ให้ได้ค่ะ เจ้าของเสนอขายในราคาแปลงละ1ไร่ 4,200,000 บาท ไฟฟ้าประปาพร้อมดำเนินการใช้งาน อ่างเข้าออกสะดวกสบายมากค่ะ อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำบ้านอำเภอ มีสวนสาธารณะให้เราได้พักผ่อนค่ะ ใกล้กับอุทยานพระราชานุสาวรีย์และยังใกล้กับวัดญาณสังฆวรารามวรวิหาร ที่ดินรายล้อมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวและสถานอำนวยความสะดวกมากมาย รวมถึงเดินทางไปชายหาดบ้านอำเภอเพียง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ อากาศที่นี่ปลอดโปร่งชุมชนสะอาดน่าอยู่มากค่ะ สนใจนัดชมพูดคุยปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.